การเตรียมใจที่จะเป็นแม่คนถือว่าเป็นเรื่องที่ลำบากมากอยู่แล้วแต่จะยากยิ่งมากกว่าเพราะเธอเริ่มสงสัยว่าสิ่งที่อยู่ในท้องอาจไม่ใช่สิ่งที่เรียกเต็มปากว่าลูกสวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FB Movie วันนี้เรามาพบกับการสปอยหนังกันอีกเช่นเคยกับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า False Positive หากทุกคนพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยและไปติดตามพวกเราทุกช่องทางทั้งแฟนเพจ Facebook และ Instagram ไม่รอช้าเรามาเริ่มเรื่องกันที่คู่สามีภรรยานั่นก็คือลูซี่กับแอนเดรียทั้งสองพยายามมาหลายปีในการที่จะมีลูกแต่พยายามมากเท่าไหร่ก็ไม่สำเร็จผลจนแอนเดรียได้แนะนำภรรยาว่าเราควรไปหาเขาเขาคือ1 ใน 5ของโลกที่เชี่ยวชาญเรื่องการมีลูกซึ่งนั่นก็คือดร.จอห์นฮิลเดนหมอสูผู้ช่ำชองที่แอนเดรียรู้จักเป็นการส่วนตัวซึ่งคลินิกที่นั่นก็ต้อนรับพวกเขาเป็นอย่างดีแถมพยาบาลก็ใจดีและเป็นกันเองทำให้ลูซี่เริ่มผ่อนคลายกับการมาตรวจรักษาภายในร่างกายของเธอจนผลตรวจออกมาว่ามดลูกของลูซี่นั้นปกติดีแต่สิ่งที่เป็นปัญหาคือฮอร์โมนในการตั้งครรภ์เธอน้อยเกินไปเดี๋ยวเราจะช่วยในด้านนี้รับรองไม่มีปัญหาผู้หญิงหลายคนมาหาผมเพื่ออยากจะมีลูกบางคนปัญหาหนักกว่าคุณซะอีกซึ่งรูปเหล่านี้คือผลงานของผมผมทำให้พวกเธอมีรอยยิ้มและเช่นเดียวที่ผมจะทำกับคุณลูซี่คุณไม่ต้องกังวลทางเราจะเพิ่มโอกาสในการมีลูกให้คุณให้ได้มากที่สุดหมอจอห์นได้กล่าวไว้ซึ่งนั่นทำให้ลูซี่มีรอยยิ้มอีกครั้งชีวิตของเธอในช่วงนี้กำลังรุ่งโรจน์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องครอบครัวที่โอกาสมีลูกจะเพิ่มมากขึ้นหลังจากที่ได้พบหมอจอห์นและการทำงานของเธอเองเพราะว่าหัวหน้าสายงานได้เสนอชื่อเธอในการดูแลโปรเจกต์ถัดไปเธอแทบจะร้องกรี๊ดเมื่อได้รับบทบาทนั้นมาและแล้วในวันต่อมาลูซี่และเอเดรียมก็ได้มาคลินิกหมอจอห์นอีกครั้งซึ่งในวันนี้เอเดรียมคงต้องนำสเปิร์มของเขาออกมาพยาบาลเลยไต่ถามว่ามีอะไรให้ฉันช่วยไหมเอเดรียมก็ตอบว่าไม่ต้องในมือถือมีอะไรมากมายให้เขาดูจนเขาได้หลั่งออกมาอย่างสมบูรณ์ซึ่งคุณหมอก็นำสเปิร์มของเขามาฉีดเข้าสู่มดลูกของลูซี่ซึ่งลูซี่ก็แทบไม่ได้รู้สึกอะไรกลับไปทำงานใช้ชีวิตตามปกติหน้าที่การงานของเธอก็รุ่งโรจน์เนื่องจากเธอเป็นคนเดียวในทีมที่เป็นผู้หญิงทำให้ความเห็นของเธอถูกให้ความสำคัญในที่ประชุมเนื่องจากลูกค้าในโปรเจกต์นี้เป็นผู้หญิงความสวยหรูมันช่างราบรื่นเมื่อคุณหมอจรบอกว่าคุณตั้งครรภ์แล้ว 100% ข่าวดีที่ลูซี่และเอเดรียมอยากได้ยินมานานพวกเขาเริ่มคิดจะตั้งชื่อลูกทั้งที่เพิ่งรู้ว่าตั้งครรภ์ไม่รู้ว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงด้วยซ้ำแต่ลูซี่อยากได้ลูกผู้หญิงเธอเลยอยากจะตั้งชื่อว่าเวนดี้ส่วนเอเดรียมก็เสนอว่าถ้ามีลูกชายก็ตั้งชื่อว่าเอเดรียมไปเลยเอเดรียมจูเนียร์เท่เป็นบ้าเลยแค่คิดก็สนุกแล้วซึ่งในวันต่อมา ลูซี่ก็นำข่าวดีที่เธอตั้งครรภ์ไปบอกกับเพื่อนร่วมงาน ซึ่งทำให้บรรยากาศในการทำงานยิ่งเริงร่าไปใหญ่ เพราะข่าวดีก็นำพาซึ่งรอยยิ้ม และเมื่อถึงวันต้องอัลตราซาวด์ดูเด็ก ข่าวดีก็ได้มาเกิด พวกเขาได้ลูกแฝดเป็นผู้ชายถึง2คน และยังมีลูกผู้หญิงอีก1คน รวมกันเป็น3แบบนี้ถือว่าหาได้ยากเลยล่ะ ในขณะนั้นลูซี่ได้เห็นลูกสาวของตัวเอง เธอถึงกับวิงเวียนทำอะไรไม่ถูก จนหมอต้องพักการอัลตราซาวด์และมาดูแลเธอแทน แถมคุณหมอจรก็ได้แจ้งข่าวร้ายจากประวัติและตัวเลขที่ผ่านมา เรามีโอกาสจะเจออาการแทรกซ้อนระหว่างตั้งครรภ์มากขึ้น เนื่องจากมีเด็กในครรภ์ถึง3คน ซึ่งมีผลเสียอาจจะทำให้คลอดก่อนกำหนด หรือหนักกว่านั้นคืออาจจะแท้ง หมอเลยอยากให้คุณลดจำนวนเด็กในครรภ์เพื่อลดความเสี่ยงที่จะเกิดอาการแทรกซ้อน ลูซี่ เอเดรียม พวกคุณต้องเลือกระหว่างเด็กแฝดผู้ชาย พวกเขาอยู่ในถุงเดียวกัน หรือเด็กผู้หญิงอย่างใดอย่างหนึ่ง จากที่ผมดู ผมขอแนะนำให้เลือกเด็กผู้ชายนะ เพราะแฝดทั้งสองมีสุขภาพแข็งแรงดี ต่างจากเด็กผู้หญิง เธอตัวเล็กไปหน่อย ลูซี่ถึงกับกุมขมับ เธอไม่รู้จะเลือกยังไง เพราะถ้าเธอต้องเลือกระหว่างเด็กแฝดหรือเวนดี้ลูกสาวที่เธอหมายปอง เธอขอเวลาคิดสักหน่อย คุณหมอจอนก็ย้ำเตือน ว่าทุกสิ่งที่พวกเราทำและเสนอ เพื่อให้คุณมีโอกาสมีลูก 100% ในดินเนอร์ค่ำคืนนั้นสองสามีภรรยาได้ปรึกษากันว่าควรจะเลือกสิ่งใดดี เอเดรียมก็อยากจะเลือกตามคุณหมอ เด็กแฝดที่แข็งแรงมากกว่า เพราะเราอยากได้ลูกมากกว่า1คนอยู่แล้ว และก็ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสตั้งครรภ์อีกรอบเมื่อไหร่ ซึ่งแน่นอนลูซี่ต้องคัดค้าน เธออ้างว่าไม่อยากเหนื่อยในการเลี้ยงลูกแฝดเพราะมันจะมีภาระ2เท่า แต่แท้จริงแล้วลูซี่แค่อยากได้ลูกผู้หญิงมากกว่า การโต้เถียงในค่ำคืนนั้นทำให้ทั้งสองไม่สบายใจ ถึงกับหันหลังนอนให้กัน ทั้งที่เมื่อก่อนยังรักใคร่กันดี จนท้ายที่สุดเป็นฝ่ายเอเดรียมที่จำยอมตามใจภรรยา เลือกที่จะเก็บลูกสาวเอาไว้ ทั้งสองเป็นคู่ที่รักใคร่กันดี เอเดรียมก็จัดเตรียมพร้อมทุกอย่างในการมีลูก และแนะนำให้ภรรยาเข้าร่วมกลุ่มแม่ๆหรือกลุ่มหญิงวัยตั้งครรภ์เพื่อจะได้พบปะกับเหล่าหญิงสาวที่ตั้งครรภ์เหมือนกัน จะได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ ซึ่งลูซี่ก็ทำตามนั้น ซึ่งในกลุ่มลูซี่ได้เจอกับคอแกน เพื่อนใหม่แม่ลูกอ่อน ที่ดูจะคลิกและเข้าล็อกกันพอดีทำให้ทั้งสองสนิทสนมกันมากยิ่งขึ้น จากการแลกเปลี่ยนประสบการณ์การตั้งครรภ์ครั้งแรกในชีวิต หลังจากนั้นลูซี่ก็ไปหาหมอจอนตามนัด ซึ่งระหว่างรอคิว เธอได้เจอกับนิตยสารที่เอาไว้รับแขก ซึ่งหน้าปกมีรูปภาพของจอนและหมอตำแยเกรซมิเชลตันอีกหนึ่งคน ด้วยความที่เธอสนใจหนังสือเล่มนี้ เลยแอบขโมยใส่กระเป๋า เพราะคิดว่ามันไม่ได้เสียหายอะไร และแล้วเมื่อถึงคิว เธอก็เข้าห้องผ่าตัดในการที่จะทำแท้งลูกแฝดทั้งสอง เพื่อจะเก็บเวนดี้ลูกสาวของเธอ การทำแท้งแน่นอนมันช่างโศกเศร้า แต่ให้ทำไงได้ล่ะ ดีกว่ายอมให้ลูกทั้งหมดตาย ซึ่งระหว่างผ่าตัดลูซี่ได้สลบไป ตื่นขึ้นมาอีกทีคุณหมอและพยาบาลก็มาให้กำลังใจและ take care เป็นอย่างดีบอกว่าไม่ต้องกังวลการผ่าตัดผ่านไปด้วยดีการลดจำนวนไม่มีอะไรบกพร่องตัวอ่อนที่ถูกลดจำนวนจะติดอยู่กับรกและจะถูกเอาออกมาตอนคลอดพร้อมกับรกครับหมอจอนได้กล่าวและปล่อยให้ลูซี่ไปพักผ่อนที่บ้านแต่ทว่าในค่ำคืนนั้นกลับมีเลือดไหลริมลงมาจากช่องคลอดของลูซี่เลยต้องกลับมายังคลินิกอีกครั้งหมอจอนก็อธิบายว่ามันไม่ใช่อาการผิดปกติอะไรสิ่งที่เกิดขึ้นเรียกว่าภาวะรังไข่ถูกกระตุ้นมากเกินไปซึ่งมันส่งผลดีมดลูกของคุณกำลังขยายตัวถึงหมอจะพูดเช่นนั้นแต่ลูซี่กลับรู้สึกประหลาดเหมือนมีอะไรวนเวียนอยู่ในหัวและในค่ำคืนนั้นเธอก็แทบจะนอนไม่หลับเลยเนื่องจากความกังวลใจเธอเลยมาอ่านนิตยสารของจอห์นในห้องน้ำเพื่อผ่อนคลายก่อนรูทีนในชีวิตของเธอจะกลับมาเป็นปกติอีกครั้งทำงานก็รุ่งโรจน์พบปะกับคอแกในทุกๆวันเพื่อพูดคุยและระบายความรู้สึกของคนที่ใกล้จะเป็นแม่และเมื่อถึงคราต้องออกงานสังคมสาวท้องแก่อย่างลูซี่ก็พร้อมจะไปเคียงข้างสามีเพื่อไปเสวนาสำหรับงานแพทย์ซึ่งเอเดรียมก็เป็นแพทย์ผู้หนึ่งเหมือนกันในงานเอเดรียมได้กล่าวสุนทรพจน์ชื่นชมคุณหมอจอห์นฮิลเดนผู้ที่ทำให้เขากำลังจะมีลูกจากคำที่กล่าวเห็นได้ชัดว่าเอเดรียมชื่นชมคุณหมอจอห์นมากแค่ไหนแต่คำกล่าวที่คุณหมอจอห์นพูดต่อหน้าเวทีเขาพูดเหมือนการมีลูกนั้นเป็นวิทยาศาสตร์เป็นเปรียบดังการทดลองทำให้ลูซี่เริ่มเคลือบแคลงใจว่าควรเชื่อถือคุณหมอนี้อีกต่อไปไหมเธอเลยเริ่มศึกษาทางอื่นบ้างอาทิเช่นศาสตร์พื้นบ้านอย่างหมอตำแยซึ่งเธอได้รู้จักกับเกรซมิชูตันผ่านโลกโซเชียลลูซี่ได้เปิดวิดีโอหมอตำแยผู้นี้ขึ้นมาแต่ไม่ทันจะได้ฟังเธอได้ยินเสียงบางอย่างดังมาจากห้องทำงานของเอเดรียมเมื่อเธอไปตรวจดูที่นั่นก็ได้พบเจอกับคราบเลือดที่แปลกเปื้อนอยู่ที่ลิ้นชักซึ่งเลือดมันยังไหวติงเหมือนมันยังมีชีวิตแต่เมื่อลองดูใกล้ๆเธอกับแค่ตาฝาดมันไม่มีเลือดอย่างที่เธอคิดลูซี่ได้เปิดลิ้นชักนั้นขึ้นมาซึ่งในนั้นมันมีตู้เซฟขนาดจิ๋วของเอเดรียมซ่อนเอาไว้ลูซี่ก็ว่าจะเปิดมันดูแต่เอเดรียมมาเห็นเข้าซะก่อนซึ่งในวันต่อมาลูซี่ก็เอาเรื่องนี้ไประบายกับคอแกนเรื่องที่เธอเริ่มเคลือบแคลงใจกับคุณหมอจอนคอแกนก็งงมันมีอะไรต้องสงสัยหมอจอนเขามีทั้งชื่อเสียงมีทั้งผลงานมากมายมาการันตีแทบจะไม่ต้องกังวลเลยเธอโชคดีแค่ไหนแล้วที่ได้เขาเป็นที่ปรึกษาพวกเราหลายๆคนอยากไปเจอเขาแต่คิวต้องจองข้ามปีถ้าสามีของลูซี่ไม่เป็นหมอเหมือนกันก็คงไม่ได้รับสิทธิพิเศษอย่างนี้ลูซี่เธอแค่กังวลมากเกินไปเธอไม่ควรเปลี่ยนแปลงแผนการคลอดนะฉันเข้าใจว่าเธอเครียดคอแกนปลอบใจลูซี่จนเธอนั้นรู้สึกดีแต่เมื่อกลับบ้านมาลูซี่ก็อดใจไม่ไหวที่จะเข้าศึกษาความรู้จากหมอตำแย ซึ่งเกรซเมเชลตันได้บอกว่าสิ่งที่คนเป็นแม่จะเป็นนั่นก็คือธรรมชาติของมนุษย์ไม่มีอะไรมากีดกั้นธรรมชาติได้คุณหมอหลายท่านพยายามพิสูจน์ทดลองเรื่องการมีบุตรแต่แท้จริงแล้วการมีบุตรมันไม่ใช่เรื่องยากมันเป็นเรื่องทั่วไปที่มนุษย์เราเป็นไปตามสัญชาตญาณและสัญชาตญาณของผู้เป็นแม่จะก่อเกิดเมื่อคุณมีบุตรและการมีบุตรจะก่อเกิดก็ต่อเมื่อคุณถึงวัยอันสมควรซึ่งธรรมชาติจะกำหนดว่าวัยนั้นจะมาถึงเมื่อไหร่ปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติไม่ต้องกังวลเรื่องใดๆไม่มีอะไรต้องให้คิดมากทุกอย่างมันถูกกำหนดเอาไว้แล้วจากสัญชาตญาณจากสิ่งที่เรามีจากบรรพบุรุษผู้ชายมากมายพยายามหาวิธีแก้ไขสำหรับเราที่เป็นผู้หญิงเรื่องการมีลูกว่ามันลำบากอย่างนี้อย่างนี้บ้างทั้งที่ผู้ชายก็ไม่เคยรับรู้ว่าการตั้งครรภ์มันเป็นยังไงอย่าไปหลงเชื่อศาสตร์ใหม่ๆที่ผู้ชายมันคิดค้นทุกอย่างมันเป็นเรื่องง่ายพวกเขาแค่ให้ทำมันเป็นเรื่องยากคำตอบทั้งหมดทั้งมวลที่คุณค้นหาอยู่ในตัวคุณอยู่ในตัวผู้หญิงอยู่ในตัวของคนที่กำลังจะเป็นแม่คำบอกกล่าวของเกรซเมเชลตันทำให้ลูซี่ผ่อนคลายและเริ่มคล้อยตามจนเธอเปรียบดังอยู่ในภวังค์และจินตนาการที่เธอสรรสร้างเนื่องจากเธอเข้าใจคำกล่าวและบทคำสอนอย่างลึกซึ้งจนเธอร้องครางออกมาด้วยความดีใจด้วยความซาบซึ้งกับคนที่กำลังจะเป็นแม่และด้วยเสียงครางนั้นทำให้เอเดรียมปลุกลูซี่ออกมาจากภวังค์แต่ถึงกระนั้นลูซี่ก็ยังเสพวิดีโอของเกรซหมอตำแยผู้นี้อยู่ไม่ว่าจะเป็นเวลาทำงานก็ตามจนขณะนั้นหัวหน้าพยาบาลของจอห์นได้มาหาเธอเพื่อมาขอนิตยสารคืนนิตยสารที่คุณหมอจอห์นขึ้นปกนะหมอจอห์นทำงานเกือบ30 ปีกว่าจะได้ขึ้นปกหมอไม่ชอบเลยที่คุณเอามันออกมาลูซี่ก็กล่าวขอโทษเธอแค่อยากศึกษาเดี๋ยวฉันเอาไปคืนนะคอหัวหน้าพยาบาลก็ตอบว่าอ๋อคงเป็นอาการสมองแม่ละสิความกังวลของคนจะเป็นแม่ไม่เป็นไรค่ะฉันขอตัวก่อนถึงแม้วาจาของหัวหน้าพยาบาลจะดูสุภาพแต่ความหมายมันคือคำด่าชัดๆทำให้ครั้งต่อไปที่ลูซี่ไปคลินิกเธอเอาหนังสือไปคืนด้วยคุณหมอจอนก็กล่าวขอโทษแทนหัวหน้าพยาบาลที่ทำเสียมารยาทเธอทำงานกับผมมา18 ปีเธอรักที่นี่และภูมิใจในงานของผมมากอย่าไปซีเรียสเลยก่อนจะออกไปจากคลินิกหัวหน้าพยาบาลก็ได้มาบอกลาราตรีสวัสดิ์ซึ่งวาจาที่สวยหรูเหล่านั้นมาพร้อมกับสายตาที่เหยียดหยามทำให้ลูซี่เริ่มไม่พอใจพยาบาลผู้นี้ซะแล้วสิพูดอย่างกับเป็นศัตรูคู่อาฆาตแค้นกันตั้งแต่ชาติปานไหนไม่อาจรู้แต่ลูซี่เลือกที่จะเมินเฉยเพราะเธอมีเรื่องให้เครียดมากพอเนื่องจากยิ่งเธอท้องโตมากขึ้นการใช้ชีวิตในแต่ละวันมันก็เริ่มยุ่งยากอาทิเช่นหัวหน้างานอยากให้เธอพักผ่อนและมอบหมายโปรเจกต์นี้ให้คนอื่นแทนทั้งที่มันเป็นไอเดียและผลงานของเธอด้วยซ้ำแต่เมื่อถึงคราวต้องไปนำเสนอหัวหน้ากลับลดบทบาทเธออยากให้เธอไปพักผ่อนซะบ้างให้เพื่อนร่วมงานมาทำแทนนั่นทำให้ลูซี่ไม่พอใจแต่ก็ไม่อาจทิ้งหัวหน้าได้เลยต้องกลับบ้านมา ระบายกับสามีที่กำลัง work from home แต่เธอก็ไม่ลืมที่จะเตรียมข้าวเที่ยงให้สามี แต่เอเดรียมกลับบอกว่าเมื่อกี้คุณก็ซื้อมาให้ผมแล้ว ซึ่งมันมีลักษณะที่คล้ายคลึงกัน อะไรเกิดขึ้นกับลูซี่กันแน่ เธอกังวลมากเกินไปจนทำอะไรไม่ถูก ซื้อมื้อเที่ยงมาให้ถึง2ครั้ง ด้วยเหตุนี้เอเดรียมเลยพาเธอไปหาคุณหมอจอนคุณหมอจอนก็บอกว่านี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกันได้สำหรับแม่ที่ใกล้คลอด1ใน5ของผู้หญิงตั้งครรภ์เป็นโรคซึมเศร้าก่อนคลอด ด้วยเหตุนี้ผมขอแนะนำยาซาเนกที่จะปลอดภัยถ้าใช้ในปริมาณ 0.25 มิลลิกรัม มันทำให้คุณผ่อนคลายและลดภาวะเครียดที่เกิดขึ้นได้ พยายามดูแลตัวเองหน่อยนะลูซี่ ลูซี่ก็พยักหน้าตามมารยาทแต่แท้จริงแล้วหลังจากนั้น เธอกลับไปพบเกรซหมอตำแยที่เธอเชื่อถือ เพื่อไปปรึกษาและรับคำแนะนำซึ่งเกรซก็พูดจาหวานล้อมและให้แนวคิดเสริมสร้างกำลังใจเปรียบดัง life coach ที่ทำให้เธอปรับเปลี่ยน mindset และเริ่มมีรอยยิ้ม แต่แล้วรอยยิ้มของลูซี่กลับอยู่ได้ไม่นาน เนื่องจากเธอแอบไปมองเห็นว่าหัวหน้าพยาบาลกับสามีของตนได้นัดเจอกันที่โรงแรม แต่สิ่งที่มันเจ็บปวดมากยิ่งกว่านั้น นั่นก็คือสามีของตนไม่ได้คบชู้กับหัวหน้าพยาบาล แต่กลับคบชู้กับคุณหมอจอนไม่อาจเชื่อได้ว่าเอเดรียมนั้นเป็นฝ่ายรับ ซึ่งเอเดรียมก็จ้องมองมาที่เธอด้วยแววตาที่แปดเปื้อนไปด้วยเลือด โชคดีที่เรื่องทั้งหมดมันเป็นแค่เพียงความฝันที่ลูซี่ปั้นน้ำเป็นตัวในจินตนาการ ความฝันที่ว่าโหดร้ายแล้ว ความเป็นจริง ยิ่งโหดร้ายยิ่งกว่า เนื่องจากวันหนึ่งลูซี่เริ่มระแคะระคายในสามีของตน เซนส์ของผู้หญิงมันแรง เธอเลยไปแอบเปิดลิ้นชักที่มีตู้เซฟในห้องทำงานของสามี และทำให้เธอได้รับรู้ว่าในตู้เซฟมันเก็บความลับที่ยิ่งใหญ่มากกว่านั้น นั่นก็คือหลักฐานที่ว่าคุณหมอจอนและสามีของตนแอบทำการทดลองลูกในครรภ์ของเธอ โดยเอกสารได้ระบุว่าลูซี่ทำอะไรบ้างในแต่ละวัน เธอถูกสอดส่องและจับตาอยู่ตลอดเวลา ลูซี่ไม่ไว้ใจเอเดรียมอีกต่อไป เธอนำเรื่องนี้ไปปรึกษากับคอแกน เพื่อนสนิทที่เธอพอระบายได้ ซึ่งคอแกนก็ยินดีที่จะช่วยเหลือ เนื่องจากสามีของเธอเป็นทนาย เลยขอเอาเอกสารเหล่านี้ไปให้สามีดู เพื่อความกระจ่าง และจะหาทางช่วยในทางกฎหมายให้ ลูซี่เริ่มหาพื้นที่ส่วนตัวของเธอ หนึ่งในนั้นก็คือห้องน้ำระหว่างที่เธอนอนแช่ตัวอยู่ในอ่าง ด้วยความเหนื่อยล้าทำให้เธอเผลอหลับก่อนใบหน้าของเธอจะไหลลงไปในอ่าง พร้อมกับเลือดที่โผยพุ่งมาจากไหนไม่รู้ เมื่อเธอลืมตา เธอเห็นว่าสามีกำลังกดร่างเธอเอาไว้ แต่แท้จริงแล้วเอเดรียมมาช่วยเธอต่างหาก เนื่องจากเธอเผลอหลับไป เอเดรียมบอกให้เธอกินยาซะจะได้ผ่อนคลาย ซึ่งลูซี่ก็ทำได้แค่อม เมื่อเอเดรียมจากไป เธอก็คายยาทิ้ง ลูซี่ไม่ไว้ใจใครต่อไป ในวันต่อมาเธอเลยบอกกับเอเดรียนว่าฉันจะเลิกทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานขอพักไปก่อนและไม่อยากไปเจอหมอจอนอีกด้วยฉันขอพักฟื้นอยู่ที่บ้านแล้วกันด้วยประโยคนั้นทำให้เอเดรียนไม่พอใจยิ่งนักเนื่องจากลูซี่ไม่มีเหตุผลเลยไม่ยอมบอกว่าเกิดอะไรขึ้นจู่ๆก็จะเลิกซะงั้นทั้งสองเคยมีเหตุผลในการตอบโต้แต่ในครั้งนี้ลูซี่กลับไม่บอกเหตุผลแต่ไม่ว่าจะโต้เถียงกันยังไงคนชนะก็คือลูซี่เนื่องจากครั้งนี้ลูซี่เลือกที่จะยอมหักดีกว่ายอมงอเอเดรียนคงทำได้แค่ตามซึ่งในวันนี้เองก็ถึงวันที่สาวๆนัดพบเจอกันในการจะแลกของขวัญให้กับลูกน้อยเพราะว่าแต่ละคนในกลุ่มก็เริ่มท้องแก่ซึ่งงานเลี้ยงถูกจัดที่บ้านคอแกนทุกคนแลกของขวัญกันด้วยความสนุกสนานซึ่งคอแกนได้มอบหนังสือสำหรับคุณแม่ให้กับลูซี่หนังสือเล่มนั้นเพียงมองไปที่หน้าปกลูซี่ก็รู้สึกประหลาดเหมือนหนังสือมันบ่งบอกอะไรบางอย่างกับเธอเงาเด็กในหน้าปกมันเริ่มไหลรินเป็นเลือดเป็นสัญญาณเตือนว่าต้องมีอะไรแอบแฝงแน่ๆด้วยความมึนงงนี้ลูซี่ขอตัวไปตั้งสติในห้องน้ำก่อนซึ่งในห้องน้ำลูซี่ก็ได้เจอเข้ากับยาซาเน็กที่เธอได้รับจากคุณหมอจอนนั่นทำให้เธอรับรู้ว่าคอแกนก็ไปปรึกษาคุณหมอจอนเช่นกันคอแกนปิดบังเรื่องนี้มาโดยตลอดทำไมไม่บอกฉันว่าเธอก็ไปคลินิกนั้นเหมือนกันคอแกนบอกฉันจำเป็นต้องทำฉันเคยแท้งมา3ครั้งทำเด็กหลอดแก้วมา3รอบแล้วนะลูซี่ฉันไม่มีทางเลือกจริงๆรอบนี้ฉันอยากมีลูกฉันเลยไปหาเขาพร้อมเอาเรื่องที่เธอมาปรึกษาฉันไปบอกกับคุณหมอลูซี่เจ็บปวดจากการโดนเพื่อนหักหลังความเจ็บปวดนั้นมาพร้อมกับอาการใกล้คลอดเธอเจ็บท้องน้อยเนื่องจากลูกถึงเวลาที่จะลืมตาดูโลกลูซี่กรีดร้องอย่างหนักเธอแทบไม่ได้สติว่าเธออยู่ไหนหรือทำอะไรเธอทำได้แค่เบ่งเบื้องหน้าเธอเห็นคุณหมอตำแยมาช่วยเธอทำคลอดแต่แท้จริงแล้วเธอกำลังอยู่บนรถที่ใช้ในการเดินทางไปคลินิกคุณหมอจอนเธอกำลังจะคลอดก่อนกำหนดและเมื่อถึงมือหมอสิ่งที่เธอคาดหวังมันกลับไม่เป็นจริงเนื่องจากลูกแฝดเด็กชายทั้งสองกลับปลอดภัยดีข่าวร้ายก็คือเวนดี้ที่เป็นลูกสาวกลับออกมาพร้อมรกและร่างกายที่ไม่สมประกอบทุกอย่างมันกลับตาลปัตรกับสิ่งที่คุณหมอจอนได้บอกแทนที่เธอจะได้เลี้ยงลูกสาวกลับมาต้องแบกรับภาระลูกชายฝาแฝดเธองงมากกับสิ่งที่เกิดขึ้นสถานที่เดียวที่เธอพอจะพักพิงนั่นก็คือสำนักหมอตำเยหรือหมอเกรซแต่เมื่อเธอไปถึงที่นั่นทุกอย่างมันกลับแปลกตาห้องนี้ไม่เคยเป็นแบบนี้คุณหมอจะแต่งตัวพื้นบ้านไม่ใช่ในแบบที่เธอเห็นมันเกิดอะไรขึ้นกับออฟฟิศหมอตำเยก็ได้บอกกล่าวว่าไม่มันเป็นแบบนี้มานานแล้วไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยลูซี่งงงวยทำอะไรไม่ถูกหมอตำเยบอกได้แค่คำเดียวปรับปรุงตัวเองสิพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นให้ตัวเองเป็นแม่ที่ดีถึงแม้จะได้รับคำแนะนำแบบนั้นแต่ลูซี่รู้สึกเสมอว่าร่างกายของเธอแปดเปื้อนไปด้วยเลือดเธอไม่คงคุณค่าความเป็นคนอีกต่อไป สิ่งที่เธอนึกคิดได้นั่นก็คือลูกสาวกูอยู่ไหนเธอเลยดิ่งตรงไปที่คลินิกคุณหมอจรเพื่อไปกล่าวโทษว่าหมอลดจำนวนตัวอ่อนผิดตัวหัวหน้าพยาบาลก็ขอคุยกับเธอเป็นการส่วนตัวและได้บอกกับลูซี่ว่าให้กลับบ้านไปซะคุณควรใช้เวลากับลูกๆแท้จริงแล้วคุณตกอยู่ในแผนมาโดยตลอดเอเดรียมสามีคุณและคุณหมอจรได้ร่วมมือกันในการทำวิจัยกลับบ้านไปเถอะปล่อยให้พวกเขาได้ทำงานกันซึ่งนั่นทำให้เธอรับรู้ว่าสามีนั้นหักหลังตัวเองแต่นั่นมันยังไม่จบเนื่องจากเธอแอบเข้าไปในห้องผ่าตัดเพื่อไปเจอกับรกของเธอที่ยังพ่วงติดอยู่กับเวนดี้ลูกสาวที่รักของเธอแค่ได้มองเธอแทบจะร่ำไห้แต่แล้วคุณหมอจรก็ได้ปรากฏมาเพื่อไล่ลูซี่ออกไปจากที่นี่คุณไม่ได้รับอนุญาตให้เข้ามามันผิดกฎหมายนะลูซี่ต้องการตัวเวนดี้กลับบ้านแต่คุณหมอก็ไม่ให้ไปเพราะนั่นคือกรรมสิทธิ์ของเขาทุกคนต่างบอกกล่าวว่าความเชื่อเวทมนต์เงินตราหรือพระเจ้าเป็นสิ่งที่ให้กำเนิดบุตรแต่แท้จริงแล้วเป็นผมผมต่างหากที่ทำให้คุณมีลูกเพราะตั้งแต่วันแรกที่คุณเข้ามาที่นี่แล้วบอกว่าอยากตั้งครรภ์ผมก็ได้เลือกน้ำเชื้อที่แข็งแรงมากที่สุดที่เรามีนั่นคือเชื้อของผมเองวิทยาศาสตร์ช่วยได้ทุกอย่างซึ่งสามีคุณก็เซ็นยินยอมผมขอโทษเรื่องเด็กผู้หญิงด้วยนะแต่เอาเป็นว่าคุณเชื่อฟังดีๆซะเถอะหมอจอนกำลังเตรียมยาทันใดนั้นลูซี่ก็ได้เตะพาหมากเขาก่อนจะหยิบกระจกมาฟาดหน้าหมอจอนโดยไม่ยั้งมือความโกรธแค้นสำหรับผู้เป็นแม่สำหรับผู้หญิงที่โดนลวงหลอกสำหรับหนูทดลองที่ไม่ทันทั้งตัวทำให้เธอระเบิดอารมณ์งัดวิชาหมัดมวยมาใช้ที่นี่หมอจอนไอ้อัปลีโดนซัดอย่างไม่ปราณีทั้งหมัดซ้ายขวาอย่างไม่ยั้งมือไอ้หัวหน้าพยาบาลก็ไม่ต่างกันลูซี่ณตอนนี้ขับเคลื่อนด้วยแรงโกรธแค้นถึงแม้ใบหน้าของเธอจะแปดเปื้อนไปด้วยเลือดแต่ก็ไม่อาจลบล้างความแค้นที่ตนมีเธอออกมาจากสถานที่แห่งนั้นพร้อมกับเวนดี้ลูกสาวที่ยังอยู่กับรกกลับมาที่บ้านเพื่อมาเจอกับเด็กชายแฝดที่เธอไม่ต้องการเธอคิดที่จะปล่อยเด็กชายทั้งสองให้ล่องลอยกลับไปสู่สวงสวรรค์แต่เธอก็ไม่โหดเหี้ยมพอที่จะทำเช่นนั้นเลยมอบเด็กแฝดให้กับสามีและไล่ให้สามีไปไกลๆส่วนตัวเธอก็มาให้นมลูกลูกสาวที่นามว่าเวนดี้ที่เปรียบดังปาฏิหาริย์ที่เธอสรรสร้างเด็กน้อยยังมีลมหายใจและแล้วหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลงเป็นยังไงบ้างครับสำหรับความรักที่ก่อเกิดเป็นความแค้นแม่ผู้นี้พร้อมล้างบางทุกสิ่งที่มาขัดขวางเธอและลูกสาวเช่นเคยหากทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย